สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ หมดสุผู้สุคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตำซั่วหมูยอพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ใส่หมูยอเป็นแผ่นจังซี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หมูยอไอ้หนังหมูเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาค่ะ กินนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันแรกก็โซยนี่ก่อนนะพ่อแม่น้องค่ะ มีพริกไทยดำด้วย ผักกาดดอกพ่อแม่น้อง ขอเปิดพัดลมให้ด้วยค่ะพ่อแม่น้องค่ะ ฮ้อนฮ้อน เสียงก็จะดังรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะ มาค่ะ มา ตำซั่ว อู้ น้ำลายแตกพ่อแม่น้องค่ะ เดี๋ยวกินจักคำก่อน จะเว้าอีหยังให้ฟังพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ หมาจรจัดพ่อแม่พี่น้องค่ะ อยู่หน้าปากซอยบ้าน เขาคลอดลูก รถขี่มา หาหม่องจอด ไปเหยียบถึงลูกเขาพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลูกหมาจรจัดไหม ขาขาดเลยแม่พ่อแม่พี่น้อง ไปที่ต้น ที่ข่อยมาสายนี่คือว่าข่อยพาหมาจรจัดหมาน้อยน่ะ ไปโรงพยาบาลพ่อแม่พี่น้องค่ะ หมอรักษาบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง หมอบอกว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมว่าซั่น เป็นหนักแล้ว มันขาดมันแล้ว เหยียบเขาก็ได้เนาะ เห็นแล้วก็สลดใจพ่อแม่พี่น้องค่ะ หั่นละ ว่าจั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ว่าให้สู่ฟังซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง น้ำคือบ่มีอะบัดนี้เนี่ย ขนมจีนดูดน้ำตำบักหุ่งหมดแล้ว ขนาดใส่พริกน้อยๆ เนี่ยยังเผ็ด พี่น้องค่ะ พ่อแม่น้อง มื้อนี้ตำมาเพราะเอาเจาะพ่อแม่น้องค่ะ เอาเจาะเอาเจาะอันก็ตำหลายพ่อแม่น้องแล่นกินบ่หมด ทางใดมีมูลนิธิหมาเนี่ยพ่อแม่น้องค่ะ แนะนำมาให้แน่ มื้อนี้หมาจรจัดหลายหลาย พี่น้อง ขอคนเนี่ยค่ะ จักน้ำไปทางใดหมด แซ่บ ตีลังกาคว่ำไปพุ้นพี่น้อง ผักก็ได้ ใส่จานผิด ยกคนหลาย ตักไหล หมาน้อยจะฮอดมื้ออื่นบ่น้อยเนาะ จะรอดบ่เนาะ คันรอดก็มีปาฏิหาริย์ รถกระบะแม่พี่น้องเหยียบเข้าไป ไม่ทำบ้างนะ ใส่หนังหมูด้วย แซ่บเด้อ ใส่จานผิดเป็นยังสิล่ะพ่อแม่น้องดึงเด้อดึงเด้อ แซ่บ แซ่บมาก เผ็ดๆฮ้อนๆพ่อแม่ เพราะว่าเขาใส่พริกไทยดำ หมูยอใส่พริกไทยดำด้วย จับไว้ เพราะบ่ให้มันเด้งเด้อ แล้วมันตีลังกา เนี่ยพระธาตุตีลังกา เสียงเงียบไปแล้วพ่อแม่น้อง หมาน้อย มันเป็นตายแล้วบ่ พอ พอ หมดละ ข้าวกินหมูยอหมด แซ่บ เอาค่ะพ่อแม่น้องค่ะ แซ่บ สาว Nattacha_R พากินลาไปพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่น้องค่ะ เดี๋ยวฟ้าวไปเบิ่งหมาน้อย บ่แม่นมันตายแล้วติพ่อแม่พี่น้อง เสียงเงียบไปแล้ว โอ้ เนาะ รถก็ได้เหยียบเอาคักเอาแน่ เอาค่ะพ่อแม่น้องค่ะ ก็บ่โทษเพิ่นดอก เพิ่นมองบ่เห็นพ่อแม่น้อง มันตัวน้อยโพด ไปละค่ะพ่อแม่น้องค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่อง Nattacha_R พากินนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สาว Nattacha_R พากิน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลาย ขอบพระคุณอย่างมาก ขอบพระคุณค่ะ